อาจารย์มีท่าตีลัญจกรพิเศษมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
คือวันนี้เราจะนำเสนอ ท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา
อืม
นะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าขี้เกียจ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ชอบอ้างนู่นอ้างนี่ อาจารย์จะนำเสนอท่าออกกำลังกายที่ง่าย สะดวกสบาย นั่งทำก็ได้
โหนั่งทำได้ด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ ไม่ต้องใช้แรงมาก
ไม่มีเหงื่อด้วย
ใครไม่มีขี้เกียจกว่านี้แล้ว
<laughs> ไม่มีขี้เกียจกันนี้แล้วค่ะ
นะครับ ครับ เราลองมาฝึกทีละท่าเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านลองทำตามดูนะครับ นั่งสบายๆนะฮะ ไม่ต้องออกแรงมาก สบายๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน เริ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมทำตามผมเลยนะครับ เอามือมาประกบกันครับ สบายๆ แล้วก็ถือฝ่ามือช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หยุดเฉยๆครับ มันจะเริ่มร้อนขึ้น รู้สึกไหมฮะ น้องสายรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
มันจะวูบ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 นะครับ แล้วฝ่ามือก็ซ่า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 นะครับ ท่าที่สองครับ มือยังประกบอยู่นะ ห้ามเอามือออกจากกันนะครับ แล้วก็หมุนมือครับ เคล็ดลับก็คือห้ามเอามือออกจากกันหมุนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท้องเริ่มหมุนๆไหมข้างใน
อืม
นะครับ ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ไม่ต้องออกแรงเลยเนาะ แต่เริ่มรู้สึกว่า มีความร้อนเกิดขึ้นในร่างกาย รู้สึกวูบๆ แล้วเหงื่อก็จะเริ่มแตกนะครับถ้าต่อไปมือเรายังไม่ออกจากกันเลยนะครับ
ค่ะ
เรายังประ ประกบติดกันตลอดเวลานะครับ ถ้าต่อไปครับ ทำมืออย่างนี้นะครับ ขวาทับซ้ายครับ บีบ ซ้ายทับขวาครับ อย่าหลุดออกจากกันนะฮะ บีบ นับหนึ่ง ขวาทับซ้าย บีบ ซ้ายทับขวา บีบ นับสอง ขวาทับซ้าย บีบ ซ้ายทับขวา บีบ สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ครั้งนะครับ สิบสอง ชุดนะครับ ซ้ายขวานับหนึ่งทำสิบสองชุดนะครับ เสร็จแล้วท่าต่อไปครับ มือยังไม่หลุดจากกันนะฮะ ประสานมือครับ ซ้ายทับขวาครับ นิ้วซ้ายทั้งหมดทับนิ้วขวานะครับ นะฮะ ซ้ายทับขวาออกแรงบีบครับ บีบห้าวินาที สลับนิ้วครับ ขวาทับซ้าย บีบนะครับ เสร็จแล้วเปิดฝ่ามือออกครับ เปิดฝ่ามือลักษณะอย่างนี้นะครับ เปิดฝ่ามือลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ให้นิ้วไม่ให้นิ้วมันหลุดจากกันนะครับ แล้วก็ปลายนิ้วชี้เนี่ยออกห่างจากปลายนิ้วก้อยนะครับ ปลายนิ้วก้อยจะชิดกันมาก แต่ปลายนิ้วชี้เนี่ยไม่ชิดนะฮะ เกือบจะสุดเลย นับหนึ่ง ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด นับสอง ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด นับสาม ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด สี่นะฮะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด ห้า ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด หก ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด เจ็ด ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด แปด ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด เก้า ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด สิบ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด สิบเอ็ด ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด สิบสอง ประกบมือไว้อย่างนี้
ค่ะ
เหงื่อเริ่มซึมๆไหมฮะ วูบวูบ ท่านผู้ชมทำตามแล้วรู้สึกอย่างนี้ไหมครับ มันจะวูบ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 ข้างในหัวใจจะเต้นแรงขึ้น เหงื่อจะซึมออกที่ต้นคอนะครับ
อืม
มันจะวูบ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 
เหมือนเราได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
เหงื่อจะเริ่มซึมออก เป็นการกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึม เป็นการที่ทำให้เราการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น หน้าก็จะเริ่มแดงขึ้นนะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่ามีเหงื่อซึมออกมาเล็กน้อย เราก็จะรู้สึกว่าน้ำเหลืองไหลเวียนดี เลือดไหลเวียนดี ถ้านี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องดื่มน้ำแก้วหนึ่งด้วย
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยจะดูดซึมน้ำที่อยู่นอกเซลล์เข้าไปในเซลล์ เพื่อไปดึงเอาสารพิษไวรัสโลหะหนัก แบคทีเรียนะครับ ออกจากเซลล์ไปทิ้งที่ต่อมน้ำเหลือง
เราจะทำช่วงเวลาไหนดีที่สุดคะอาจารย์
ก็สำหรับคนที่ขี้เกียจที่สุดเนี่ยช่วงเวลาไหนก็ยินดีเลยครับ เพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายสำหรับคนที่ไม่มีเวลานึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็ทำ ทำวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับ มันจะช่วยทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง ตลอดจนการกระตุ้นการเผาผลาญร่างกายของมนุษย์นั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันนั่งทำก็ได้นะครับ แล้วก็ผู้หญิงก็สะดวกนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้แรงมาก
ใช่นั่งทำงานก็นั่งทำไปด้วย
ครับ ถ้าสมมุติว่ารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะครับ อย่าลืมออกกำลังกายด้วยวิธีนี้ เพราะว่ามันง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
คือ
น้องสายจำได้ยังครับ
ไม่สามารถที่จะขี้เกียจขนาดนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเค
เราลองมาทบทวนกันอีกสักครั้งดีไหมครับ
ได้ค่ะ
นะฮะท่าที่หนึ่งนะครับ ถูมือนะครับ ถูมือ ถูนะฮะ
ค่ะ
เอ่อแบบไม่ต้องช้าเกินไป ไม่ต้องเร็วเกินไป สบายๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม เท่าไหร่ครับ สี่สิบแปดรอบนะฮะสี่สิบแปด
สามสิบแปด
ครั้ง ต่อไปครับ หมุนครับ หมุนฝ่ามือ เคล็ดลับก็คืออย่าให้ฝ่ามือหลุดออกจากกันทุกท่าเลยนะครับ หมุนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง ทำทั้งหมดกี่กี่กี่ครั้งครับ
สิบสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปด ครั้งเหมือนกันนะครับ ท่าต่อไปครับ อย่างนี้นะฮะ อย่าผิดนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนี่ต้องอยู่คนละที่กันนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วโป้งอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ ขวาทับซ้ายแล้วก็บิดซ้ายทับขวานับหนึ่ง ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาบิดนับสองอย่างเงี้ยนะฮะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย สิบสอง ครั้งนะครับ ท่าต่อไปครับ ท่านี้อาจจะออกจะยากสักนิดหนึ่งดูดีๆนะครับ มือไม่หลุดจากกันแต่ประสานมือ นิ้วมือซ้ายอยู่บนนิ้วมือขวานะครับ บีบครับ บีบ แล้วก็สลับข้างครับ ฝ่ามือไม่หลุดจากกันสลับข้าง บีบ แล้วก็บิด อย่างนี้นับเป็นหนึ่งท่า ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด นับสอง ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด นับสาม ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย บิด นับสี่ ทำสิบสองท่าเหมือน สิบสอง ชุดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราได้ออกกำลังกายอย่างง่าย
เสร็จแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำตามด้วยใช่ไหมคะ
ๆ หนึ่งแก้วด้วยครับ
ค่ะ
ครับ